อ่องหลอง <laughs> หัวเราะหน้าเขียว ดีครับพี่จ๋าจากพี่สาครนะคะ วันนี้พี่สาครอยู่กับน้องนานเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่สาคร มา มาดูว่าไอ้น้องสาวคนนี้จะรั่วขนาดไหนใช่ไหม <laughs> คนกดหัวใจก็ไม่อยู่แล้วเนี่ย ไปไหนไม่รู้ <laughs> ไม่มาอยู่ ไม่มาควบคุมเหตุการณ์แล้วเนี่ย พี่ลาล่ายัง ยัง ยัง ยังคอนเซปต์ไว้ ไว้ได้เหมือนเดิม ก็อย่างนี้แหละ เออ วันนี้ไม่เห็นน้องแก้มสวยเลยครับ ใครอ่ะ น้องแก้มสวยอ่ะ <laughs> ใครอ่ะ ฮะ เบบี้เหรอ <laughs> ไม่ลงแล้ว คิดช็อต เบบี้ไปทำไอ้ ทำโมเดลสองคืนแล้วไม่ ไม่มา แม่อยู่คนเดียวสองคืนแล้วไปตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ ไปทำโมเดล จะส่งงานวันอังคาร จะส่งงานครูวันอังคาร ทำโมเดล สองคืน สองวันแล้ว ถ้าหมายถึงเบบี้ สี่ เลิฟสี่สิบแปด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟสี่สิบแปดนะคะ ขอบคุณพี่อนุสรณ์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากนะคะ วันนี้ โอ้โห my god ได้เยอะมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดไลค์แล้วครับ ขอบคุณค่ะพี่จ๋า ป่วง <laughs> ความป่วงใช่ไหม ยอมรับ อือ ป่วง หัวใจพลังบวกจากน้องเล แม่น้องเลนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเล ผมก็ไม่เห็นน้องเขามาหลายวันแล้วครับ พี่จ๋าใครอ่ะ ใครน้องแก้มสวยอ่ะ ใครคนไหนอ่ะ พี่จ๋าสวัสดีค่ะ จากแม่น้องเลนะคะ อนุสรณ์สวัสดีค่ะ จากแม่น้องเลนะคะ หัวใจพลังบวกจากแม่น้องเลนะคะ น้องเลสวัสดีค่ะ จากพี่จ๋านะคะ ถ้าคนกำลังจะกระโดดน้ำไง ถ้าคนกำลังจะโดดน้ำ กระโดด <laughs> หนู หนูก็เคยกระโดดแต่ตอนเป็นเด็กนะ โตขึ้นหนูก็ไม่ได้กระโดดนะ <laughs> ยังไง พี่สาคร เหรอ ถ้าคนกำลังกระโดดน้ำเหรอ <laughs> สวัสดีครับ คุณน้องเลจากพี่อนุสรณ์นะคะ อ่านทันแล้วหัวใจ Wi-Fi จากน้องเลนะคะ นกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เวลามันได้แล้ว เอ่อ ขออนุญาตลงได้ไหมคะ พี่ๆโบกมือชมพูได้นะคะ <laughs> เกรงใจพี่ๆค่ะ <laughs> ให้ลงไหมคะฝันดีนะคะจากแม่น้องเลนะคะหัวใจกอดๆจากแม่น้องเลนะคะขอบคุณแม่น้องเลมากนะคะโบกมือชมพูกันได้นะคะขอบคุณค่ะพี่สาครบ่ให้ลงแล้ว <laughs> สอดเจียงแหมพี่จิโปม <laughs> จ้าลงลงจากพ่อสมชายนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีแกงหุยเดี๋ยวของเห็นงานกากลางคืนเนาะ แนวเขาแนวเขาตื่นขายของ อืม <laughs> พี่จิโปม ผมขอโทษครับที่ขอท่าโลมาผมขอโทษอีหลีครับมันเป็นยังไงพี่ยังไม่เข้าใจเลยน่ะพี่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงท่าโลมา <laughs> ซื่อบื้อไงพี่ซื่อบื้อนะถ้างั้นจะป่วงได้ขนาดนี้เหรอ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะโบกมือชมพูนะคะ ฝันดีนะครับน้องนกค่ะขอบคุณค่ะพี่อนุสรณ์นกขอบคุณมากๆนะคะนกขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะไม่ได้เอ่ยนามก็ขอโทษด้วยนะคะวันนี้ทุกท่านมาให้ความอบอุ่นในช่องนกมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ สี่สิบแปดล้านดวงใจ คุณหมอหาเพื่อนอยู่เวรด้วย <laughs> พ่อสมชายใช่ไหม เออ คุณหมอเฝ้าเวรเออ ก็ก็ไปขึ้นร้องเวทีเดี๋ยวน้องจะไปอยู่ด้วยสักชั่วโมง <laughs> ไปร้องไปร้องเพลงลอยอ่องหลองอ่องหลองให้น้องฟังเลยเออ โอเคนะคะนกขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายนะคะเลิฟ